จัสตินลิซ่าพวกแกคิดว่าแม่ สวยไหม ไว้แรงแรงเลยแบบนี้แรงเลย ไม่สวยตรงไหน ฮ่าฉันก็กะว่าจะพาไปถนนข้าวสารซะหน่อยป๊าป๊าแกอุตส่าห์ชวน พอได้ยินแบบเนี้ยไปสองคนดีกว่า
No, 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 no.
สรุปยังไง สวยหรือไม่สวย มันต้องอย่างนี้สิลูกรัก เดี๋ยวคืนเนี้ย เดี๋ยวเราไปสนุกกันหมดนี่แหละ
ที่รักคืนนี้ cancel นะ
เรานัดกันไว้แล้วนี่
พอดีบริษัทมีงานด่วนเข้ามาวันหลังละกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ไป แต่แม่ยังสวยอยู่ใช่ไหม